คุณผู้ชมคะเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการ One Day with CEO นะคะยังอยู่กับคุณโอวราวุธค่ะ ซึ่งเป็น CEO ที่เราจะมาติดตามชีวิตใน 1 วันในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องทำงานของพี่โอแล้วค่ะ แต่ว่านายกำลังพยายามจะอ่านจากตัวโบรชัวร์ของบริษัทนะคะ เป็นตัว Gold Future Broker นะคะกำลังอ่านอยู่ว่าวิธีการลงทุนของ Gold Future เนี่ยมันยากมากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของการลงทุนมาก่อนเลย รู้แต่ว่าเงินออมคืออะไรอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะบอกเจาะลึกไปถึงคนที่พอจะเข้าใจคร่าวๆถึงคำว่า Gold Future อยู่แล้ว วันนี้ได้มาคุยกับเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Gold Future โดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเบรกนี้ทั้งเบรกเราจะยกให้เป็นเรื่องราวของวิธีการลงทุน Gold Future กันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนให้ดีนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเป็นการลงทุนด้าน Gold Future คุณแนนกำลังสอบถามข้อมูลให้อย่างเจาะลึกเลยล่ะครับ
เอาละค่ะพี่โอเมื่อกี้ก็ได้อ่านคร่าวๆแล้ว เรามาพูดถึงตัวบริษัทกันก่อนดีกว่า ตัวบริษัท จีที เวลธ์ แมเนจเมนท์ จำกัดเนี่ย เรามีการก่อตั้งกันมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เข้าปีที่ย่างเข้าปีที่3แล้วครับ
ปีที่ 3 แล้ว
ครับ
เริ่มต้นมาจากอะไรก่อนคะ หรือว่าเรามาจับตัวนี้เลย
โอเคคืออย่างนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเริ่ม ตลาดฟิวเจอร์ก่อนตลาดตราสารอนุพันธ์ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็ที่แรกก็ทำเรื่อง Set 50 Index อะไรที่มัน relate กับหุ้นมาตลอดนะฮะทีนี้พวก
ค่ะ อือฮึ
commodity พวกนี้มันต้องมีขึ้นมาใช่ไหมฮะก็เริ่มจาก
ค่ะ
product ที่ทุกคนรู้จักในโลกก่อนทองคำเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักอันดับแรก
อือฮึ
นะฮะแต่ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยธุรกิจทองคำเนี่ยก็อยู่เยาวราชก็อยู่ตู้แดงกันอยู่แล้ว
อือฮึ
การที่ตลาดเขามองเห็นว่าเอ๊ะเราน่าจะให้คนกลุ่มนี้เข้ามามีส่วนร่วมในตลาดทุนบ้าง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ product พวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นคู่แข่งกับ คนที่ขายทองคำอยู่ด้วยนะฮะทีแรกคิดกันอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะชวนร้านทองเนี่ยเข้ามา join business นี้
อือฮึ
นะครับ จีที เวลธ์ ก็เป็นหนึ่งในร้านทองที่เข้ามาจอยกับตลาดหลักทรัพย์ นะฮะแต่
อ๋อจีที เวลธ์เป็นหนึ่งในร้านทองเหรอคะ
ใช่ครับแต่พิเศษกว่าคนอื่นหน่อยนึง
อือฮึ
นะฮะของเราเนี่ยใช้คำว่ากลุ่มของสมาคม
อือฮึ
นะฮะเพราะว่าเรามีผู้ถือหุ้นอยู่13เจ้า
ค่ะ
13เจ้านี่เป็น ร้านที่เป็นกรรมการในสมาคมหมดเลย
อืม อ๋อ คือร้านขายทองที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยแหละมารวมตัวกัน
ใช่ฮะ ครับ13เจ้า
อือฮึ
นะก็เลยกลายเป็นบริษัท จีที ที่ จีที ย่อมาจาก Gold Trader
อ่าฮะ
เพราะว่าสมาคมค้าทองคำเนี่ยเขาใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Gold Trader Association อ๋อที่มาเป็นอย่างนั้นนะฮะก็เลยกลายเป็น13เจ้าเนี่ยร่วมทุนกันมา140ล้านมาตั้งบริษัท
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ยื่นขอ license กับสำนักงานกลต.
อือฮึ
นะฮะก็ได้ license มาก็เป็น member ของ TFEX ครับก็เป็นโบรกเกอร์ที่ถูกกฎหมายตาม TFEX
3 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ มีการตอบรับจากนักลงทุนต่อความเชื่อมั่นของบริษัทมากน้อยแค่ไหนอะ
โอ้ตอนแรกเข้ามาเนี่ยนะฮะ product พวก derivative พวกนี้มันต้องอาศัย learning curve เยอะอะนะคือกว่าที่มันจะขึ้นมาได้นะฮะแรกๆเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
แค่พูดคำว่า future เนี่ยนะฮะ
อืม
คนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลย
อ่าค่ะ
นะฮะก็ต้องรอมันปีที่ 2 ปีที่ 3 ซึ่งแต่เราดูในตลาดต่างประเทศแล้วเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยตราสาร future พวกนี้ learning curve มันจะ2ปี2ปีแรกเนี่ยนิ่งมากเลย
อืม
ตอนนี้เราเข้ามาสู่ปีที่ 3 ปีที่ 4 แล้ว
ค่ะ เริ่ม
กราฟมันขึ้นเป็นอย่างนี้เลยครับ
ออกขึ้นสูงเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะคนเริ่มเข้าใจ product แล้วมันคืออะไร
อืม
นะฮะว่าปริมาณการซื้อขายระดับเนี่ยฮะนี่หมื่นกว่า contract เข้าไปแล้วครับ เมื่อก่อนนี่300-400นี่เหนื่อยมากเลยครับ
กว่าจะปั้นขึ้นมาได้
ใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่าเป็นหมื่นกว่าแล้วก็คือกราฟดีขึ้นอย่างมาก
ครับ ครับการเจริญเติบโตดีมาก
เป็นเพราะ เป็นเพราะแค่ว่าคนรู้จักกับคำว่า Gold Future มากขึ้นแค่นั้นนะคะหรือว่ามีส่วนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทประชาสัมพันธ์ออกไปด้วย
คือประเด็นคือว่าพวกนี้ต้องให้ education นะฮะ
อือฮึให้ความรู้กัน
ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยรู้เรื่องหุ้นเนี่ยก็จะต้องอธิบาย
ค่ะ
future มันคืออะไรอีก
อือฮึ
นะฮะ future มันคืออะไรอีกก็ต้องดูว่า risk กับ return เนี่ยต้องให้เขารู้นะไม่ใช่บอกว่ากำไรเยอะจริงขาดทุนเยอะด้วยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
มันมีหน้าที่อะไรมันบ้างมาใช้สำหรับทำอะไร พวกนี้ต้องสอนกันหมดอะฮะ
ค่ะ นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนกันแบบคร่าวๆถามถึงตัว
ต้องเริ่มกันหมด ครับ
Gold Future ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเข้ามาในเมืองไทย นานหรือยังคะ
ตลาด TFEX เปิดมานานแล้ว Gold Future ก็เปิดพร้อมกับบริษัทผมเนี่ยนะครับก็ประมาณ3ปีครับ
อ๋อที่นี่ก็คือเริ่มต้นมาพร้อมกับ
ในประเทศไทยพร้อมกันเลย
Gold Future เลย
ครับ
ปัจจุบันมีบริษัทอื่นที่เข้ามาทำเรื่องนี้บ้างหรือยังคะ
คือจริงๆตัวโบรกเกอร์หลัก38โบรกเกอร์มั้งฮะในประเทศไทยเนี่ยเทรด Gold Future ได้
อืม
แต่เขาไม่ได้เฉพาะทางนะฮะคือเขาเทรดทั้งหุ้น
อืม ค่ะ อ่า
ทั้ง TFEX คือว่า ตราสารอนุพันธ์ทั้งหมด แต่ของเราเนี่ยเป็นเฉพาะทาง
อือฮึ อือฮึ
นะฮะก็คือว่าดูแลเรื่องตอนนี้ต้องใช้คำว่าโลหะมีค่าละ
ค่ะ
ก็คือว่า
ทองคำเนี่ยแหละ
ทองคำกับเงิน
อ๋อเงินด้วย
มี silver ด้วย ครับต่อไปที่อาจจะมีพวกแพลตินัมอะไรเข้ามานะฮะก็จะเป็นโบรกที่ดูเรื่องโลหะมีค่าอย่างเดียว
อ๋อ อืม เขาเรียกว่าเป็นโลหะมีค่าที่การลงทุนเนี่ย
ใช่
สามารถทำได้
ใช่
ซึ่งตอนนี้มีก็คือตัวทองแล้วก็เงิน
คือ commodity มันอาจจะมีพวก
นะคะ
น้ำมันพวกอะไรด้วยใช่ไหมฮะแต่เราคงไม่ไปแตะตรงนั้นเพราะเรามาจากสายร้านทองคือ
อือฮึ อ่าฮะ
ธุรกิจพวกนี้เราเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
อือฮึเพราะฉะนั้นเราจะไปเฉพาะทาง
ครับ เฉพาะทางอย่างเดียวเลยครับ
เรามาเปิดคลาสห้องเรียนดีกว่า เอาสั้นๆ เข้าใจง่ายๆก่อน เริ่มจากอย่างแนนก่อน แนนไม่มีความรู้เลยเรื่องการลงทุนแบบ Gold Future เข้ามาแต่ว่าฟังแล้วน่าสนใจจัง Gold Future คือการลงทุน มันคือ ต้องมีการเริ่มต้นจากการศึกษาเรื่องอะไรเป็นพิเศษก่อนนะคะ
เราจะพูดถึงว่ามันคืออะไรก่อนดีกว่านะนะ
ค่ะ
Gold Future คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า
อืม
โดยปกติ เวลาเรามี asset อะไรบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เรากลัวคือเรากลัวอะไรเรากลัวคือกลัวมูลค่ามันลง
ค่ะกลัวขาดทุน
ใช่ไหมฮะมีสองอย่างคือเวลามันขึ้นราคามันขึ้นเนี่ยความหมายของเราคือเราต้องซื้อถูกและขายแพง
อือฮึ อ่าฮะ
นะเราต้องมีของไปขายที่ราคาสูง
จะได้มีกำไรที่ส่วนต่าง
ถูกต้อง หรือในทางตรงข้ามเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรากลัวราคามันลง
อือฮึ
เราต้องขายล่วงหน้า
อ
เราขายืที่ราคาสูงเราซื้อที่ราคาต่ำกำไรเหมือนกันลงก็ทำได้ขึ้นก็ทำได้
ม อืม
ได้ทั้งคู่นี่คือฟิวเจอร์ถ้าอย่างเรื่องหุ้นเนี่ย
อืม
เราต้องซื้อถูกแล้วขายแพง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะซื้อถูกแล้วขายแพงขาเดียวเลยนะฮะ
อือฮึ
แต่ฟิวเจอร์ขายแพงแล้วซื้อถูก
อ๋อ
ได้ทั้งสองข้าง มันเป็นการทำสัญญานะครับคุณแนนประเด็นคือว่าคนที่มีความเห็นไม่ตรงกัน
อืม ค่ะ
คุณแนนต้องมองว่าโกราคาทองคำวันนี้เนี่ยเอาตัวอย่างนะ
ค่ะ
สมมติว่าคุณแนนมองว่าขึ้น
อ่าฮะ
แต่ผมเชื่อว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งต้องมองว่าลง
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ วิธีที่โบราณสมัยก่อนเนี่ยคนสองคนนี้ต้องเขียนสัญญาให้กัน คุณแนนอีก3 เดือนข้างหน้ามองขึ้นใช่ไหมขึ้นเท่าไหร่ล่ะ
อือฮึ
เขาบอกผมมองลง ความเห็นไม่ตรงกันแต่ทุกคนเห็นกันอย่างว่าณวันนี้
อ่าฮะ
เรามาทำสัญญาซื้อขายกันเลยดีกว่า
อ๋อให้มันวัดกันไปเลยว่าขึ้นหรือมันลงกันแน่
ถูก ถูก
คนถ้าเผื่อว่าอนาคตมันขึ้นคนนั้นก็ได้ไป
ครับคนที่ซื้อสัญญาก็จะได้ไปแต่คนที่ขายสัญญาก็ผิดทาง
อ๋อ อืม
ก็จะต้องจ่ายส่วนต่างให้คนนั้น
อือฮึ
ครับ
อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอคะพี่โอถ้าสมมติว่า ส่วนมากก็คือจะมองเหมือนกันว่าเออระยะนี้นะมีปัญหาของโลกแบบนั้นแบบนี้คนก็ไปทุ่มขึ้นกันหมดอย่างนี้แล้วคนมันก็ไม่มีทางสวนกัน
โอเค คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมา market price หมดคุณแนน
ค่ะ
เป็น market price หมด นะฮะอย่างนี้คุณแนนถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดทุกคนมองทางเดียวกันหมดเนี่ยมันราคาไม่วิ่งกันหมดเหรอ
อือฮึ ค่ะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นในโลกนี้ ทุกคนจะมีความคิดของตัวเองหมดตลาดมีคนอินโวอยู่เป็นแสนอะ
อืม อ่าฮะ
ทุกคนจะไม่มองทางเดียวกันเลย
ค่ะ
โอเคถ้าเกิดคนกลุ่มเราเนี่ยอาจจะมองทางเดียวกัน
อือฮึ
คนหนึ่งมองระยะสั้นคนหนึ่งมองระยะยาวคนหนึ่งมองว่าปัจจัยนู้นปัจจัยนี้มีผลมากมันเป็นอะไรที่เป็น
อืม
market อะ มันถึงมีการ เห็นไม่ตรงกันขึ้นมา
อืม
แต่โอเคแต่บอกว่าถ้าทิศทางส่วนใหญ่จะมองในทางขึ้น
อ่าฮะ
เกิดอะไรขึ้นราคาก็ต้องขึ้น
เพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนไปมันก็จะทำให้กำไรส่วนต่างน้อยเพราะคนมองไปทางขึ้นทางเดียวกันหมดอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ คือราคาตัวที่ asset ที่คุณแนนซื้อมันต้องขึ้น
อือฮึ
ถูกไหมฮะแต่ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น relate กับตัวที่เป็นทองคำในตลาดโลก
ราคาทองคำในตลาดโลกอือฮึ
ตัวนั้นคือเขาเรียกว่า spot
อือฮึ
spot เนี่ยคือคุณแนนซื้อวันเนี้ย
ค่ะ
ราคาเท่านี้ spot เช่น spot วันเนี้ยอยู่ที่15,100 1,517.8 เหรียญต่อออนซ์อันนี้คือราคา
อือฮึ
spot ถ้าคุณแนนซื้อตอนนี้ได้ราคานี้เลย
ค่ะ อือฮึ
นะแต่ future ไม่ใช่สิ
อ่าฟิวเจอร์อาจจะลงก็ได้ตลาดราคาตลาดโลก
ไม่ ฟิวเจอร์มันมีเวลาอยู่
อือฮึ
คุณแนนเห็นว่า2 เดือนข้างหน้ามันจะขึ้น
อือฮึ
4 เดือนข้างหน้ามันจะขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสัญญา future ขึ้นมา ไล่ไป step
อ๋อ
สัญญา future ก็จะมีบอกเดือนใกล้เดือนกลางเดือนไกลทุกอย่างหมดที่เดือนคู่
อ๋อถือว่าแนนมองว่าอีก2 เดือนจะขึ้น
อ่า
แต่นะเอาอีกมุมหนึงแนนมองว่าอีก4 เดือนมันจะลง
ใช่
ก็ซื้อสัญญาสองใบ
แต่ contract มันสเปคมันจะเป็นมาตรฐานโลกนะ มันจะมีสัญญาตัว Q ตัว V ตัว Z นะนี่เป็นสัญญาของเดือน
อืม
อย่างเช่นตัว Q เนี่ยตอนนี้เดือนอะไร
ตอนนี้เดือนกรกฎาคม
เดือน เป็นเดือน7ใช่ไหม
ค่ะ
เดือน7ใช่ไหมสัญญาเนี่ยจะหมดเดือน8มันจะเลขคู่
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสัญญาหมดเดือนตัว V ก็เดือน10ตัว Z ก็เดือน12เดือนธันวาคือ contract มันจะเป็นสเปค2เดือน4เดือน6เดือน
อ่าฮะ
สมมติว่าแน่นอนว่าอีก2เดือนข้างหน้า มันจะขึ้นคุณแนนก็เข้าสัญญาตัว
อืม
Q
อือฮึ
ซึ่งตัว Q ตอนนี้เนี่ยราคา bid อยู่ที่ 22,680 บาท
ค่ะ
มีคนอยากจะซื้อที่ 22,680 บาทนะ
อือฮึ
แล้วก็มีคนจะขายที่ 22,690 มันก็กลายเป็น
อ่าฮะ
bid กับ offer เหมือนงานประมูลกันนะ ถ้าราคาเท่ากันเป๊ะความว่า
อ๋อ ค่ะ
match มันก็จะเกิดราคาซื้อขายขึ้นมาบอกว่าตอนนี้ซื้อขายสุดท้ายนะ
อืม
22,680 บาท
อ่าเป็นราคาที่เท่ากับราคา bid อยู่
ใช่
แต่ว่าก็มีคนที่บอกว่าราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่ก็เหมือนเล่นหุ้นเนี่ยแหละ
เหมือนกันเลยวิธี
วิธีการดูก็เหมือนการดูหุ้นทั่วไปก็จะ
ถูก
มี symbol บอก
bid offer เหมือนกัน
นะคะตัวนี้ก่อน symbol ก็จะมีอย่างที่พี่โอบอกไว้เป็น
ครับ โอเค
อย่าง Q อย่าง V อะไรอย่างเงี้ยอธิบายให้แนนฟังหน่อย
โอเคGF เป็นชื่อตัว underlying gold future
ตัวฟิวเจอร์ อือฮึ
Q คือหมดสัญญาเดือน
อือฮึ
8 นะแล้วก็ปี
อ่าฮะอ่าฮะ
2511 โอเค ตัวที่ 2 GF 10 Q 11 Gold Future ขนาด 10 บาท หมดสัญญาเดือน 8 ปี 11 แล้วก็
อืม
GF V 11 ก็ GF Gold Future V ก็หมดสัญญาเดือน 10 ปี 11 ก็ไล่ลงมาอย่างเงี้ยตัวสุดท้ายก็คือ Z ถ้าเกิดเป็น
อือฮึ
Silver ก็จะเปลี่ยนข้างหน้าเป็น SV
อ๋อ ก็คือวิธีดูทั่วไปแหละคือเป็นชื่อแต่แค่เป็นชื่อย่อออกมานอกจากนั้น
อ่า
ในนี้ก็จะบอกราคาด้วยว่าราคาที่เป็นราคาที่อยู่ตรงกลางของประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ volume การซื้อขายมากน้อยแค่ไหนต่อไปตัว bid ที่บอกไว้ก็คือเป็นราคาที่เป็นราคากลางอยู่ offer นี่คือคนเขามองไปทิศทางนี้มากๆเขาก็จะเป็น offer ราคา
คนใช้คำว่าคนต้องการซื้อที่ราคานั้น
คนต้องการซื้อราคานี้อ่ะ
ตะกี้ตอบคำถามคุณแนนว่าเฮ้ยถ้าคนต้องการซื้อเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าคนต้องการซื้อหมายความว่า
อือฮึ
bid มันจะเยอะ คนต้องการซื้อเยอะๆใช่ไหม
อืม ค่ะ
ซื้อเยอะๆหมายความว่า
demand supply อย่างนั้นอะนะ
demand มันก็จะเพิ่มขึ้นราคามันต้องขยับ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 ขึ้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันเป็นกลไก market 100%เลย ไม่มีใคร control มันได้เลยนะ
ค่ะ
คือมันเป็นความคิดของคนแต่ละหน่วยในนั่นคิดแล้วก็มารวมอยู่ตรงนี้หมด สุดท้ายมันก็เกิด market price ขึ้นมา
อย่างตอนเนี้ยพี่โอ๋นี่สังเกตด้วยความเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะนะว่าราคาทองมันแทบจะขึ้นตลอดเวลาเลยอะลงลงมันน้อยมากอะ
ทองเป็นอะไรที่ ชอบข่าวร้าย
เอ๊ยยังไงล่ะครับ ทำไมทองถึงต้องชอบข่าวร้ายล่ะครับ
อือ
คือเศรษฐกิจไม่ดี เกิดสงคราม
อือฮึ
ใช่ไหม
ราคาทองจะดีขึ้นนะ
มันคือ safe haven ของคนตั้งแต่สมัยอียิปต์นู่นแล้วอะ
อือฮึ
คือคนเรามี perception กับทองอย่างนั้น
ค่ะ
มีสงครามรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็บอกมีทองสบายไม่ต้องกลัว
อ่าอ่า
ไปที่ไหนก็ใช้ได้
อ่า
มีเงินมันไม่มีค่าสมัยนั้นเป็นกระดาษอะถ้าอย่างนั้นแต่ทองมันมีค่าตลอดไง
ค่ะ อือฮึ ใช้ได้ทั่วโลกด้วย
ถูกมันเป็นสากล
อืม
ตอนนี้ทองมันกลายเป็น
ค่ะ
currency ไปแล้วมั้ง
อือฮึ
currency คือมันแทนเงินได้เกือบทุกสกุลเลย
ค่ะ สามารถได้ละ อือฮึ
เพราะทุกอย่างมัน convert กลับมาเป็นทองได้หมดอะ
ใช่อ่ะ
นั่นคือเวลายุโรปมีปัญหา ใช่ไหม มี bomb ที่นู่น bomb ที่นี่เงินเฟ้อสุดท้ายทุกคนเห็นว่าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
safe ที่สุดของเราตัวเองคือซื้อทอง
เพราะว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บค่าเงินเนี่ยปัญหาหนักเลยเหวี่ยงมาก
ใช่
เห็นปัญหากันมาแล้ว
ทองคำมันก็เลยเป็นอะไรที่ข่าวร้ายเมื่อไหร่เนี่ยทองคำทันที